อันนี้
ก่อน 50 ปีแน่นอน
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อโอเค
ลุงหงอกเนาะ
ใช่ นี่ไงชื่อก็บอก
ตอนนี้ลุงหงอกตำแหน่งเป็นอะไรอยู่ครับในเรื่องอันนี้คือ
ตรงนี้
บางกอกโพสต์เหรอ
ใช้คำว่าเป็น
มันมีรูปใหญ่ลุงอยู่นะ
ผม set up คือผู้
คนนี้คือลุงครับเนี่ย เป็นแว่นนั่นนะใช่ครับ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
คนนี้
อ๋อนี่แฟน
ตอนนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วย
อ๋อ
มันมีรูปใหญ่อยู่ไม่ใช่เหรอลุงด้วย
ใช่
เปิดหน้าใหญ่อะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนก็ได้
โอเคครับ มีชื่ออยู่นะ ตำแหน่งอะไรครับลุง
อายุเท่าไหร่เดี๋ยวฟังก่อนตอนนี้ทำรายการวิทยุที่ขสทบนะครับรายการเที่ยงคืนกับ10 ล้อบ้านเรา แต่แท็กซี่เข้ามา แท็กซี่เขาเจอความโหดของข้างทาง ต้องอธิบายไหม
ครับ
ไม่ต้องเนาะ
ต้อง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 ครับคือต้อง
ฮะ มันมีแท็กซี่มี10 ล้อมันเจอความโหดในข้างทาง ซึ่งมันมาจากพรบ 2000 พรบจราจรนะครับตรงนี้ มันผมใช้ว่าความโหดสองข้างทาง เขาก็ไม่มีที่พึ่งอาศัย มันมาจากคนคนหนึ่งแท็กซี่เนี่ยเขาเก็บปืนกับ ทะเบียนได้ ก็มาให้ผมประกาศผ่านรายการผมเพราะเขาฟังผมเป็นประจำ ประกาศไม่เกิน7 วันเจ้าของปืนมาเอาไปเจ้าของทะเบียนเอาไปก็เป็นทนาย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เจอกัน ลองคิดดูว่าถ้าเขาไปทำความไม่ดี
อืม
ผมบอกโอ้ยในความชั่วร้ายขออนุญาตเถอะณยุคนั้นแท็กซี่ มาแต่จังหวัดเอาไปทำมีดีมีร้ายเยอะแยะ ผมว่าผมไม่ได้แก้สังคมตรงนี้ให้ก็จะมาแต่งตัวซะ มีสมาชิกเกินไปกว่า 1,489 คนนี่ไง89 85 คนหรือ58 คนเนี่ยครับจำไม่แม่น ทั้งคนเอามารวมกัน แต่งตัวแบบนี้นะฮะมีหมายเลขสมาชิกกำกับหมด
ครับ
แก้เกมโดยการเอาคนเหล่านี้ไปเป็นสมาชิกแจ้งข่าวจากกรรมให้บชน.มีข้อแม้อย่างเดียวว่า ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะว่ายุคสมัยก่อนข้างทางดุมากครับดุเหลือเกิน
อืม
แต่พอเวลามีนี่ก็เบาบางลงไปแค่น้อยน้อยถือว่าแก้สังคมในระดับนั้นให้กับคนที่เขาประกอบอาชีพนี้
ครับ
นะทำความดี คนเขาลืมเข้าของเงินทองก็คืนประกาศคืนครับ
อืม
ก็มีคณะทำงาน10 คน 11 คนทำงานไอ้ลุงก็เซตตัวเองว่าคือเบอร์0เอง ลุงหงอกคือเลขสี่เบอร์0 ไอ้กัน
อ๋อ
number one จนกระทั่งถึงไปพันกว่าว่าไป เนี่ย zero zero หมายเลข0มาตลอด นะครับ ทำแต่มันรู้สึกจะก่อน50 ปีเพราะว่ามันก่อนปี37นี่มันน่าจะเป็นปี35 35
ลุงพาแท็กซี่ต่อแถวเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ๋อ ตอนที่ งานที่เขาจะเปิดเป็นทางการ สะพานข้ามกรุงเทพไปหาฝั่งธน วันนั้นเขาเคลมว่ายาวที่สุดในโลก สะพาน พระราม 9
ตอนแขวน
ในสะพานแขวน เขาเคลมยาวที่สุดในโลกโอ้โหใหญ่อย่างเลยเนี่ย ผมก็พากลุ่มเนี่ย โดยการ ต้นทางหัวแถวนะ จากคสบ จากทางเกียรติกาย จากรัฐสภาก็แล้วกัน หัวแถวอยู่นู่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหางแถวยังไม่จบนะ ยังต่อแถวกันอยู่ ไปถึงสะพานที่ว่านั่นไปบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลศิริราชได้หมด 40,000 กว่าบาท
อืม
บริจาคแบบไหนก็ใส่กระป๋องใส่ไปนั่งนะเป็นตรงนั้นแหละครับอ้าวไป
ครับ อืม
ตอนนี้เขาเปิดสะพานใหม่ สะพานก็ให้ไป
เล่าเรื่องกำหวานหน่อยครับ
นั่นก็คือสิ่งที่รวบรวมผู้คน โอ้ยวันนั้นถ้าหากว่าผมเป็นคนที่มักได้นะ เวลาเขาเปลี่ยนจาก1 ท 2 ทแท็กซี่เดิมๆนะป้ายละ 500,000 บาท ผมหวังว่ามาเป็นแท็กซี่มิเตอร์ ถ้าเป็นคนมักได้ ผมจะมีเงินข้ามคืนนะไม่น้อยกว่า 12-13 ล้านบาททันทีนะ
ครับ
เพราะว่ามีผู้เสนอมาเพียงแต่เอาสมาชิกเข้าไปเอง 80% ก็ได้แล้ว1,000 กว่าคนเนี่ยคนละ 15,000 ผมถามคนที่เขาเสนอว่า 15,000 มาจากไหนมันไม่ยากหรอกให้เขาไปผ่อนอีก1 เดือน โอ้เฮ้ยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้สูตรเลือดจากปูเนี่ยลงทำไม่ได้เห็นไหมแค่นี้ผมยังไม่เอา
ครับ
ที่เมียด่าคือตรงนี้ โอ้
<laughs>
หนักเลย นะฮะนั่นคือเรื่องของสังคม
ครับ
ยังไม่พอเมื่อกี้ตั้งคำถามบอกว่าไอ้ที่บอกกระแดงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อกำหวานน่ะอยากให้ลุงเล่าทำไมถึงอยากให้เด็กมาเจอในสนามหญ้าว่ามีตังเหรียญ
กำหวานอ๋อ ไอ้ผมเองผมมีกุศโลบายยกมันโดยตรงเวลาผมจะออกไปต่างจังหวัดหน้าวันก่อนผมรักษาผู้คนว่ามันก็ดึงดูดของไม่ดีของเข้าไปผมใช้คำว่าส่วนเกินส่วนกรรมที่เป็นส่วนของอธรรมอันเป็นส่วนที่ไม่ดีอยู่ในกายสังขารของแต่ละท่านแต่ละคนไปหมดไปอยู่กับลุงหงอกแต่ผู้เดียว ลุงหงอกก็รักษา แน่นอนทุกเดือนมันจะอึดอัด ต้องไปทำสมาธิในป่าในระหว่างเดินทางกำหวานเศษเงิน ผ่านโรงเรียนกำหวานเข้าโรงเรียนสนามหญ้า ผ่านสามแยกทางเข้าหมู่บ้านกำหวานในสามแยกห้ามหวานลงน้ำนะ
ครับ
ใครมาเก็บได้ก็แล้ว
อือฮึ
เป็นกุศโลบายให้เด็กตื่นแต่เช้าที่สนามหญ้า มาถึงเก็บเงินได้นั่นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนมัสยิดผมกำหวานหมดไม่
ครับ
สตังค์มาจากไหนก็คนที่เขาบริจาคมานั่นแหละ
ครับ อืม
อายการสนุกกฐินพระมา
เล่าเรื่องโควิดหน่อยฮะ 5 วันนรกนะครับ5 วันสัปดาห์นรกอ่ะ ที่ไปช่วยคนพม่าครับ
อ๋อ โอ้โหตรงนี้หนักข้อเลยครับ คือที่ไปช่วยคนเขมรเนี่ยพม่า เขมรอยู่7 ราย
พม่าก่อน
ที่ไหนครับลุงหงอก
ทั้งพม่าทั้งเขมรกันแล้วกัน
ที่ไหนเอ่ย
เอาคำว่าที่ตลาดไทย
อ๋อสมุทร
วันนั้นก็ประกาศว่าเขาประกาศว่า มันติดอยู่800คน ตื่นเช้ามันก็สั่งปิดทั้งหมดเลยครับไม่เข้าให้ออก
อืม ครับ
ที่ตลาดไทยแต่ข้างๆตลาดไทยนะมันไม่ติดอีกตลาดนึงอายารานี่นะโดยมีถนนกั้นนะคนกลุ่มนี้เขาทำงานที่ตรงนี้ ตัวร้อนติดกัน6 7 8 คนถ้าบอกว่าติดไข้ไวรัสแต่มีตัวหนึ่งตัวร้อนมากเลยเกินพอแต่ตัวโอ้โหร้อนจากเลยผมก็ไปช่วย
ก่อนเข้า concept ช่วยให้เข้าใจ concept กันว่าโรคกับลุงหงอกไม่เกี่ยวกันยังไง อธิบายตรงนี้ก่อน
ไอ้ที่ เขาบอกว่าโรคนู่นเนี่ยสารพัด108โรค แต่ผมบอกไม่ใช่มันเป็นเพียงอาการตัวเขานี่ตัวร้อนมากแน่นอนเขาปวดหัวมากเมื่อคืนที่ผ่านมา ปวดหัวเขาบอกให้เล่าให้ฟังผมอยากจะฆ่าตัวตายมันไปต่อไม่ได้มันปวดจริง
อืม
พอดีตื่นเช้ามันก็มาเจอผมครับจับหัวก็หายปวดเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตัวร้อนก็จะลดลงไปเลยภายใน3 วัน
ครับ
ตัวเขาแข็งแรงทุกวันนี้ที่เขาว่ายุคโควิดเนี่ยนะแต่ผมก็ไปที่ไหนได้ไอ้เจ้าความร้อนเท่านั้นนะฮะถ้าบอกว่าผ่านศาสนาคือไอ้ไซตาน
อืม อือฮึ
ไอ้ซาตานไอ้มัจจุราชราหู
อ๋อ
ก็คือพลังงานไม่บริสุทธิ์มันมาอยู่ที่ลุงหมดเลย
อืม
ลุงเจอ3 วัน 5 วันทั้งพม่าทั้งเขมรนะครับ ไม่มีแรงเลยครับ หมดแรง หายใจสะดวกสบายปวดไม่เคยปวด ไม่เป็นไรหมดแรงหมดแรงแทบที่จะนี่กาแฟใช่ไหมมีหลอดเนาะ
อืมใช้หลอดดูด
มันไม่มีแรงยก
ครับ อืม กี่วันนะลุง
อันนี้ครับปอน
กี่วันนะที่ลุง
ทั้งหมดใช้เวลา1 เดือนแต่จริงๆมันอินเนื่องจริงๆ5 ถึง 7 วัน
ก็คือที่อาการค่อนข้างหนักอืม
5 ถึง 7ส่วนลูกสาวผมเขาทำงานที่การทางพิเศษ นั่นก็เข้ามายังครอบครัวเลยทางการบอกมีใครบ้างครอบครัวมีลูกไปพ่อแม่ เรื่องก็เลยมาถึงผมทีนี้
อืม
ให้ต้องไปเทสอ้าวสวย ไปตามแนวเขา
อืม
แต่ก็ไม่กินไม่ทานไม่ฉีดตามที่เขาว่า
ครับ
ในสุดเขาก็เสนอเรื่องของออกซิเจนก็มา
ครับ
standby เพื่อหายใจผมก็ไม่เคยใช้
อืม
ผมก็ รักษาตัวเองนะฮะผมก็ได้จากว่ารักษาตัวเองได้หมดก็คือตรงนี้ก็คือมั่นใจเกินร้อยโควิดทำอะไรลุงไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ ครับ ครับ
ลุงเสนอเรื่องเข้าสู่สองกรมกระทรวงอะไรเนี่ย
หนึ่งกระทรวงสองกรมกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งแต่ที่
ครับ
ตั้งแต่เรื่องเกิดแล้วไป
เริ่มต้น
อืม
ไม่รู้หลักฐานอยู่ป่ะมี
ไม่เป็นไรเปล่าๆไปก่อนครับ
ครับ
ครับ
กรม การแพทย์แผนไทย
อืม
แล้วก็กรมควบคุมโรค แบ๊ะ โอ้ยถ้าหากก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีถึงขนาดนี้
อืม
เอาเฮ้ยอย่าไปว่ากัน
ครับ
เราทางนี้ผมก็ไม่เคยมาพูดจาผ่านพวกนี้จนกระทั่งทำให้เกิดความใจผมจะเป็นคนไม่ทำยังไง
ครับครับ ครับ
เป็นแต่
นี่ครับที่โรงงานข้าวนี่พม่า
อืม
ที่รักษา
ไปรักษาเขา
ครับ
กรรมกรหนักๆกันนั่นเลยครับ
นี่เขาเรียกสัมผัสตรงไอ้ส่วนนี้ทางอ้อม
อ๋อ
นะครับผม ส่วนไอ้ภาพที่ลุงรักษาตัวเองคืออยู่ในเครื่องนี้ เนี่ยตอนที่เริ่มฟื้นตัวครับ
สาธุ
มองอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะเข้าปากได้อ่ะ
อืม <chuckles>
ทรบะด้วยนะ มองดมอยู่กันนะ กร่อยเลยหงอย เนี่ยก็อยู่ตัวเองกว่าจะลุกขึ้นมาได้
ครับ ครับ
ยอมรับว่าไม่มีแรงนะ
ครับ
ผมนับหนึ่งถึง5 60สบายเช่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ย
อืมก็
ถึง5 60สบายวันที่ไม่สบาย1ไม่ถึง15ครับท่าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่อยแล้วหมดแล้ว
อืม
หมดแรงจริงๆนั่นก็เลยตอนนี้ก็สบายมาเหมือนเดิมมันมากกว่าเดิม
ครับ